กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ อาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พามาลุยที่เกมสาวคาวบอยหญิงนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 10K นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ๊ะว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือ สำหรับที่เข้ามาชมช่องของผมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมา <coughs> คือมันก็พูดยากเนาะคือคลิปล่าสุดไปเนี่ยคือ ก็ไม่เอาอะไรเลยคือมันไม่เอาผมเลยดีกว่านะครับ <laughs> คือมันไม่เอาผมเลยเอางี้ดีกว่า คือผมต้องแบบ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็ขอเป็น EP นี้เป็น EP แก้แค้นแล้วกันนะครับสำหรับสาวคาวบอยนะครับก่อนที่คลิปต่อไปเราจะมาลุยกันที่ค็อกเทลนั่นเองนะผู้ชมนะมา bet 100ไม่เอาหรอกเอาเต็มที่50พอ <coughs> 50ไปก่อนนะ50ไปก่อนไม่ต้องรีบนะครับ คือจะค่อยๆขยับนั่นเองนะ ดูต้องผมคือผมต้องหาในจังหวะของเกมด้วยนะบางครั้งอะ ไม่ใช่แบบจะซื้อแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะต้องดูจังหวะของเกมไปด้วยนะ มา3750ครับผู้ชม ว้าว scatter โอ้โหของฟรีของฟรีซะเมื่อไหร่ล่ะซื้อนะครับ <laughs> มา10รอบครับผู้ชมเป็น50ของเราเริ่ม ซื้อไป 3,750 นะครับ <coughs> คลิปเมื่อวานกูเกลือ <coughs> คลิปเมื่อวานกูเกลือ คลิปเมื่อวานกูเกลือ ตัวเดียวเลย ถ้ายังเกลืออีกก็คงต้องหยุดอ่ะ อุ้ยมาดิ 2,700 ยังไม่ได้ทุนคืนเลยไอ้เหี้ย <laughs> ขอไทยที่พูดคำหยาบนะครับ ยังไม่ได้ทุนคืนเลยช็อตเนี้ย เดี๋ยวอีก4รอบครับผู้ชมตอนนี้ได้มา 3,000 แล้วนะ กับ bet 50ของเรา2,800ครับเลย4รอบผู้ชมลั่นไปเรื่อยๆ ขาดอีกไม่กี่600อ่ะ ต้องแตกต่ออีกช็อตนึงอ่ะผมถึงจะไม่ขาดทุนนะ ต้องแตกต่ออีกช็อตนึงหน้าแดงมาดีหน้าแดงคูณ16มาดี 6,400 มึงมาดี 6,000 มึงมาดี มาดี มาดี 10,000ครับมาดี นี่ซื้อก็ 3,700 มาดีดีไม่ซื้อ bet 100 bet 100นี่มึงมีร้องอ่ะกูบอกเลยมาดีมาดี มันต้องอย่างนี้ EP แก้แค้นมันต้องอย่างนี้แม่ งบ 10,000ครับตอนนี้ได้มาแล้วนะ 6,000 นะครับทุกคนนะ เหลืออีกหนึ่งรอบอาจจะมีท้ายพายุช็อตสุดท้ายให้เห็นหรือเปล่าครับ ท้ายพายุ พายุพายุไหมลูกพายุไหมพายุไหมไม่พายุไม่เฮียพายุอะไรเลย <laughs> มาโอเคผมก็จะลด bet ลงไปต่ำนะครับอาจจะซื้อ bet 3เลยนะรอบเนี้ย ผมต้องเช็คให้ดีครับผู้ชมรอบเนี้ย ผมต้องเช็คให้ดีครับ จะได้แบบไม่ต้องเจ็บมากครับ ต้องเช็คให้ดีครับต้องเช็คให้ดีคือตอนเนี้ยผมได้กำไรมาทั้งหมดประมาณ ลืมปิดเทอร์โบปิดทันนะกูปิดทันนะกูปิดทันนะลูกนะ เราต้องเช็คให้ดีนะถ้าเช็คไม่ดีก็คือมึงซวยแค่นั้นแหละ โอ้ยเจไม่มาถ้าเจมานี่เคไหลต่อนะครับ อาจจะมียาวอ่ะเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงครับสูตรผมในการเช็คสต็อก ทั้งหมด ใช้ได้ใช่ไหม ใช้ได้ใช่ไหมนี่แหละคือการเช็คของผมนะครับ นี่แหละคือการเช็คนะฮะ เช็คที่ถูกต้องต้องเช็คอย่างนี้ครับ ไม่งั้นบรรลัยครับยังซื้อแบบ bet หนักๆอยู่บรรลัยแน่นอนผมจะซื้ออีกทีคือ bet ยี่ถ้า bet ยี่ไม่ได้ก็คือปิดคลิปครับ แค่นั้นแหละกูบอกเลย หมวกแตกต่อแน่นอนนะครับ ลุ้น scatter bet 3ด้วย เอ๊ะไม่มาไม่เป็นไรครับมา bet ยี่ครับผมเต็มที่น่าจะ bet ยี่เพราะว่าผมจะได้กำไรอยู่ประมาณ 5,000 นะครับผู้ชมนะ ป่ะเริ่ม ถ้า bet ยี่ไม่ได้นี่เรา <laughs> ต้องหยุดนะครับ เพราะมันเป็นสูตรเราแล้วแหละ เริ่มครับผม วันนี้คือแก้แค้นนิดๆหน่อยก็ถือว่าเอาแล้วนะ 5,000 นะครับตอนนี้ สวยเอไหลต่อหน้าเด็กหมวกมาดิมาดิคูณ16มาดิ 1,600 มาดิเนี่ยแหละผมบอกให้เช็คผมบอกให้เช็คนะนี่แหละคือการเช็คที่ถูกต้องต้องอย่างนี้ เย็ดแม่โอ้ขอโทษครับ <laughs> โอ้โห กว่าจะมาได้นะครับ 1,600 ครับกำไร100แล้วตอนนี้รวมแล้วกำไรไม่ตกไม่ประมาณ 6,700 แล้วกำไรได้มาตอนนี้นะครับ เหลือ9รอบเลยครับโดดๆลูก โดดๆลูก ลั่นๆหน่อยเกมเนี้ย พอขอคืนหน่อยนะสัก 7,000 ลูก จริงๆต้องได้กำไรนะเพราะว่าไม้แรกได้มาแล้วได้ทุนมาแล้ว ที่เหลือต้องเป็นกำไรดิลูก จะได้ถึง 7,000 ไหม โอ้โห ดีนะมาไม้นั้นไม้เดียว โอ้โหถือว่ายังได้นะครับจะถือว่าเทคนิคนี้ก็คือสามารถนำไปใช้ได้นะครับทุกคนนะแต่ว่าอย่าไปใช้เลยดีกว่านะผู้ชมนะ <laughs> step ใคร step มันนะครับอันนี้คือผมอ่านเกมแล้วก็วิเคราะห์เอานะผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ